คำว่าสามแดนโลกธาตุ หลายคนก็ยังไม่เข้าใจว่าคืออะไร สามแดนโลกธาตุมีอยู่สามส่วน เป็นโลกของธาตุ ธาตุหยาบหรือธาตุละเอียด พวกเราเรียกว่ากายหยาบกายละเอียดนะ <coughs> เป็นธาตุ พวกนี้เป็นธาตุ มันแบ่งออกเป็นสามกลุ่ม สามกลุ่มธาตุ สามแดนโลกธาตุ แบ่งออกเป็นสามภพภูมิ ภพภูมิ ภพภูมิที่หนึ่ง เรียกว่ากามภพ กามภพเนี่ยตั้งแต่นรก เปรต อสุรกาย <coughs> สัตว์เดรัจฉาน มนุษย์ เทวดาทุกชั้น นี่คือกามภพ แต่ว่าแบบโดยสั้นๆ ก็คือตั้งแต่นรกจนถึงเทวดาเลย นี่คือกามภพ <coughs> พวกเราต้องเข้าใจให้ได้ เมื่อพวกเราชอบหรือไม่ชอบทางตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ย หรือไหลไปกับความรู้สึกในใจเนี่ย ชอบไม่ชอบกับอารมณ์เนี่ย มันก็จะได้ไปเกิดในกามภพทันที ซึ่งเรียกว่าสุคติ ทุคติ กามภพเนี่ยตั้งแต่นรกไปถึงเทวดาทุกชั้นเลย นี่คือกามภพ ทีนี้พอพูดถึงตรงนี้ปุ๊บ พวกเราเข้าใจให้ได้นะ ทำบุญมากมายแค่ไหนก็แล้วแต่ที่พวกเราชอบเอาเงินซื้อบุญกัน <coughs> ทำบุญมากมายแค่ไหนก็แล้วแต่ รักษาศีลที่พวกเราเข้าใจกันคือไม่เบียดเบียนคนอื่น อันนี้พูดให้สั้นนะ ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ทางกายวาจา นี่คือศีล เราจะทำบุญประเภทสองอย่างเนี่ย คือทานกับศีลเนี่ย จะมากมายขนาดไหนก็ตามนะ เรายังคงหนีไม่พ้นกามภพเลย นี่พูดชัดมากแล้วนะเนี่ย ตั้งแต่นรกไปจนถึงเทวโลกเนี่ย นี่คือกามภพ เนี่ย สามแดนโลกธาตุนี่คือแดนที่หนึ่งนะ แดนกามภพ จะดีแค่ไหนเราก็หนีไม่พ้นกามภพ นี่คือแดนที่หนึ่ง สัตว์โลกไม่มีทางพ้นได้เลย ถ้าไม่รู้จักพุทธศาสนา ซึ่งเป็นแก่น ซึ่งเป็นปัญญาจะพ้นไม่ได้ เพราะงั้นพวกเราจะต้องเติมปัญญา จำให้ดีนะ ต้องเข้าใจรู้จักจิตของพวกเราต้องตื่นรู้อยู่ภายใน เห็นจิตปรุงแต่งอยู่ตลอดเวลาให้ได้ เห็นเนืองๆ พอบอกว่าเห็นตลอดเวลา ไม่ต้องไปอยากเห็นตลอดเวลา ฟังเทปไปเลย นี่คือแดนโลกธาตุแดนที่หนึ่ง แดนโลกธาตุแดนที่สองเรียกว่ารูปภพ แดนโลกธาตุที่สามเรียกว่าอรูปภพ เนี่ยภพมันมีอยู่สามภพจะว่าไปแล้วภพของสามแดนเนี่ย สามแดนแห่งกายหยาบกายละเอียดเนี่ย ภพที่หนึ่งก็คือภพตั้งแต่นรกจนถึงเทวดา เราจะให้ทานมากแค่ไหนรักษาศีลเลิศแค่ไหน ก็อยู่ใน กามภพ ส่วนรูปภพและอรูปภพ เป็นเรื่องของสมาธิ ผู้ที่ได้ฌานหนึ่งจนถึงฌานสี่เรียกว่ารูปภพ ผู้ที่ได้ ฌานห้าจนถึงฌานแปดเรียกว่าอรูปภพ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ต้องไปพูดถึงหรอกรูปภพกับอรูปภพมันเป็นเรื่องของสมาธิซึ่งพวกเราส่วนใหญ่ก็ไม่ได้กันและถ้าใครเวลาตายนะกลัวตายแล้วก็ไปเข้าสมาธิตายเนี่ยโง่ที่สุดเลยนะอย่าโง่ไปตายด้วยสมาธิเด็ดขาด อย่าไปกลัวมันถ้าจนเข้าสมาธิตายนะโง่สุดๆเลยนะประเภทเนี่ยเป็นประเภทที่ไปติดอยู่ในรูปภพและอรูปภพเนี่ยอายุยืนมากเลยแล้วกว่าจะได้พ้น สุดท้ายก็หนีไม่พ้นหม้อนรกเอางี้ดีกว่า เพราะขาดปัญญา นี่คือสามแดนโลกธาตุ ทีนี้สามแดนโลกธาตุกินพื้นที่เท่าไหร่เดี๋ยวจะเล่าให้พวกเราฟังนะสามแดนโลกธาตุกินพื้นที่เท่าไหร่ พูดแบบหยาบๆแบบขั้นต่ำ พูดแบบขั้นต่ำนะ สามแดนโลกธาตุเท่ากับหนึ่งจักรวาล หนึ่งจักรวาลเท่ากับสามแดนโลกธาตุ นี่พูดแบบหยาบๆแต่จะให้พูดแบบเบื้องต้นเลยอธิบายให้พวกเราเข้าใจแบบเบื้องต้นก็คือว่า สามแดนโลกธาตุเท่ากับ 1,000 จักรวาล ถ้าพูดให้ฟังแบบขั้นกลาง สามแดนโลกธาตุหนึ่งเท่ากับ1 ล้านจักรวาล นี่พูดแบบขั้นกลางนะ ถ้าพูดแบบขั้นสูง สามแดนโลกธาตุเท่ากับล้านล้านจักรวาล นี่คือพูดขั้นสูงแต่ถ้าพูดแบบที่สุดเลย สามแดนโลกธาตุเท่ากับอนันตจักรวาล พวกเราเห็นไหมว่า สามแดนโลกธาตุมันมีจักรวาลที่หลายๆจักรวาล ที่มันซ้อนกันอยู่ในสามแดนโลกธาตุ เพราะฉะนั้นดวงวิญญาณของสัตว์โลกในหนึ่งจักรวาลมันมากมายขนาดไหน พวกเราลองพิจารณาดูว่าหนึ่งจักรวาลมันมีโลกเหมือนเราเนี่ยกี่ล้านโลกพวกเราลองพิจารณาดูนะ มีสิ่งมีชีวิตอีกนับไม่ได้เลย แล้วก็อาศัยอยู่ในมิติที่ซ้อนกันอยู่ตรงเนี้ย มันมากมายซะจนแบบ พวกเราเนี่ยไม่ต้องไปอยากเข้าใจนะ เขาเรียกว่าเป็นอจินไตยอย่าไปอยากเข้าใจ อย่าไปอยากรู้จักนะ ให้รู้ว่านี่คือความคิดอาจารย์กำลังคิดเราอาปากพูดให้พวกเราฟังนะ อย่ามายึดว่าเป็นจริงเป็นจังไม่ได้มาเพราะความคิดนี้ไม่ได้มีตัวมีตนอยู่จริงนะ อันนี้แค่พูดให้พวกเราได้ฟังเป็นความรู้ ทีนี้ เมื่อพวกเราได้รู้ว่าสามแดนโลกธาตุเนี่ย มันเป็นวัฏวนแห่งความคิดปรุงแต่งวนๆที่พวกเราชอบคิดวนๆกันอยู่ แต่ไม่รู้เลยว่าตอนนี้กำลังเล่นอยู่กับความคิด